แต่ว่าการล้างพิษตับอะค่ะมันคือการปั้นสบู่ภายในตัวหรือเปล่า
ครับ ครับ อืมอืมอืม
ค่ะอันพี่ชายพี่อาจารย์ต้องอธิบายตรงนี้เพิ่มเติมให้เพื่อนๆฟังได้ไหม
ครับได้ครับได้คือในในส่วนนี้ครับเอ่อคำถามน้องยาดาตรงนี้ดีมากเพราะคิดว่าแทงโดนตรงจุด
ค่ะ อืม อืม
เอ่อเพราะว่ามีหลายคนที่เอ่อได้รับข้อมูลว่าการล้างพิษตับนี่ไม่ได้ผลหรอก
อืม
เพราะอะไรเพราะคุณกินไขมันเข้าไป คุณอาจจะกินแมกนีเซียมซัลเฟตเข้าไป แล้วเอ่อคุณอาจจะกินอะไรที่มีความเป็นเบสเข้าไป แล้วมันก็จะไปเกิดการเป็นสบู่ก้อนในในร่างกายคน แม้กระทั่งจากผู้ ผู้เชี่ยวชาญเราใช้คำผู้เชี่ยวชาญแล้วกันผู้เชี่ยวชาญทางด้านวิทยาศาสตร์บางคน ก็บอกว่ามันมันคือการสร้างสบู่ก้อนขึ้นในร่างกาย
อืม
อ่าโอเค
อืม
ทีนี้ในเมื่อถ้าเราจะพูดกันอย่างเงี้ยนะครับเราควรจะใช้ทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์มาพูดกัน นะครับอ่ะอันดับแรกนะครับ การที่จะทำให้ของเหลวที่เป็นไขมันเปลี่ยนสถานะเป็นของแข็งเนี่ยก็คือไขมันสามารถทำสบู่ได้จริงนะยาดาอ่าใช่ไหมเขาก็หมายความว่าการกินเนี่ยจะไปทำสบู่ในร่างกายเราเราก็ต้องมาดูว่ามันมีทฤษฎีอะไรบ้างที่สามารถเปลี่ยนไขมันที่เป็นของเหลวให้เป็นของแข็งที่เป็นรูปแบบใหม่ที่เรียกว่าสบู่ได้
ค่ะ อืม
นะทฤษฎีนั้นเนี่ยในทางวิทยาศาสตร์เรียกว่าทฤษฎี saponification saponification คือกระบวนการ เอาความเป็นด่างที่สูงมากหรือเบสที่สูงเนี่ยไปสะเทินกับกรดไขมัน พอสะเทินแล้วเนี่ยถ้าเบสสูงมากจนถึงได้เลเวลจริงๆอ่ะมันจะสามารถเปลี่ยนสถานะไขมันเนี่ยที่เป็นของของเหลวเนี่ยให้เป็นของแข็งตกผลึกขึ้นมาเป็นของแข็งได้และที่สำคัญไม่ได้เปลี่ยนแค่จากของเหลวมาเป็นของแข็งอย่างเดียวเปลี่ยนสถานะจากสิ่งที่ไม่ละลายน้ำเป็นละลายน้ำได้ด้วยยาดาจะเห็นไหมว่าถ้ายาดาเอาไขมันมาแล้วไปละลายน้ำมันไม่ละลายน้ำแต่พอยาดาน่ะเอามันไปแปลงเป็นสบู่ก้อนก่อนเอาไปละลายในน้ำมันจะละลายในน้ำได้รวมกับน้ำทั้งหมดเลย
อืม อ๋อค่ะ
เก็ตไหม อ่าอันนั้นคือสบู่นี่มันผ่านกระบวนการนั้นมาแล้วมันถึงละลายน้ำได้ ใช่ไหม
อืม
ถ้า saponification เกิดขึ้นจริงกับอะไรเป็นการที่สร้างสบู่ขึ้นมาได้สิ่งนั้นต้องละลายน้ำได้ใช่ไหมครับ
อืม
อ่านิ่วน้ำดีละลายน้ำไม่ได้ แล้วก้อน ของที่เป็นวัตถุที่ออกมาจากกระบวนการล้างพิษ
ค่ะ
เอาไปตรวจได้ว่านี่คือ saponification หรือเปล่าถ้าตรวจในทางวิทยาศาสตร์จะบอกว่าไม่ใช่
อืม
เพราะมันเป็นไขมันที่มีการรวมตัวกันแต่ไม่ได้เกิดจากทฤษฎี saponification นะครับตรงนี้ก็คือหนึ่งละแล้วทีนี้คำว่าทฤษฎี saponification ที่ผู้เชี่ยวชาญบางท่านอาจจะบอกว่า คุณเข้าใจกันไปเองมันคือการปั้นก้อนสบู่อ่าทีนี้เรามาดูความเป็นจริงว่าในร่างกายมนุษย์มีเปอร์เซ็นต์ที่จะสามารถทำสิ่งนี้ขึ้นจริงในร่างกายได้จริงหรือไม่ในในกลไกทางอ่าเขาเรียกว่าสรีรวิทยาเลยนะครับอ่าทางชีววิทยาเลยทางเคมีในร่างกาย อันดับแรก ระดับ saponification number เนี่ยก็คือความเป็นด่างต้องมากพอถึงจะเปลี่ยนไขมันทุกรูปแบบให้เป็นของแข็งได้ใช่ไหมแล้วต้องใช้ด่างเท่าไหร่ ความเป็นด่างต้องดันขึ้นไปเกินกว่าสิบสองกว่าๆจนยันไปที่สิบสามค่า พี เอช
เกือบสุดเลยนะคะ
เกือบสุดครับเกือบสุดหรือถึงสิบสี่ส่วนใหญ่เราไม่หาด่างถึงสิบสี่ได้หรอกแค่สิบสามนี่ก็คือโอ้โหสุดๆแล้วล่ะใช่ไหม ทีนี้ทำไมเวลาทำสบู่อ่ะเขาไม่เอาแมกนีเซียมซัลเฟตไปทำล่ะ อ่าถ้าเขาบอกว่าเออพวกที่กินน้ำมันมะกอกมันกินแมกนีเซียมซัลเฟตเข้าไปด้วยแมกนีเซียมซัลเฟตเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาให้ทำให้เกิดตัวนี้ขึ้นอ่ะทีนี้เรามาดูกันว่า แมกนีเซียมซัลเฟตมีด่างมากพอที่จะทำให้เกิด saponification number กับไอตัวไขมันหรือไม่ มีการกินแมกนีเซียมซัลเฟตเข้าไปที่ประมาณสองช้อนชา นะครับ เราอยากรู้เราเอาแมกนีเซียมซัลเฟตสองช้อนชามาผสมน้ำดูสักแค่เป๊กเดียวก็ได้เท่าที่เรากินนั่นแหละ แล้วก่อนกินเราวัดค่า พี เอช ดูก่อน ว่าค่า พี เอช มันถึงสิบสามหรือไม่นะครับอาชัยเคยพิสูจน์เรื่องนี้โดยการเอาสองช้อนชามาตรวจปุ๊บ ค่า พี เอช ยังไม่ถึงเจ็ดเลย <laughs> มันยังกดอยู่หน่อยๆเลยนะ
อืม
อาชัยใส่ลงไปสิบช้อนโต๊ะเลยใส่กันไปจนแทบจะเป็นเป็นโคนไอตัวแมกนีเซียมซัลเฟตเลยคือน้ำนิดเดียวแบบเข้มข้นสุดๆเลยแล้วก็ตรวจ มันยังดัน พี เอช ขึ้นไม่ถึงไม่ถึง แปดจุดห้า เลย มันต่ำมากมันไม่มีทางที่สเปคแค่นี้จะไปเปลี่ยนไขมันให้เป็นสบู่ได้ นี่คือ step ที่หนึ่งนะครับทีนี้เสร็จไอสิ่งที่กินเข้าไปในร่างกายไม่มีอะไรที่ไปสามารถที่จะไปกระตุ้นให้เกิดเบสระดับสิบสองขึ้นไปได้เลย อ่าอันนี้คือ step แรกนะครับสิ่งที่เรากินไม่มีเบสขนาดนั้น
ค่ะ
สองต่อให้อ่ะเราอุตริขึ้นมา
อืม
เราโซดาไฟมากินคู่กับน้ำมันมะกอกอ่าถ้าเราเอาโซดาไฟมากินคู่กับน้ำมันมะกอกนะครับ อันดับแรกเวลาที่เรากินเข้าไปเนี่ย ทุกอย่างที่มีเบสเมื่อลงสู่กระเพาะมันจะสะเทือนกับกรดในกระเพาะ ต่อให้เรากินเบสขนาดสิบสามได้จริงนะครับเบสที่จะพ้นกระเพาะแล้วเนี่ยลงสู่ลำไส้เล็กโดดีนัมเนี่ยจะถูกทอนลงมา อ่าเพราะว่าแรงต้านจากกระเพาะเนี่ยพอเวลามีเบสออกมามันก็จะสู้เหมือนกัน มันไม่สามารถที่จะคงสภาพสิบสามอยู่ให้ลงไปคงลงไปมันอาจจะลงเหลือได้แค่ระดับ เจ็ด แปด อ่าหรือว่าเป็นที่เก้าไม่มีทางถึงและที่สำคัญถ้าใครทำอย่างนั้นจริงๆอ่ะบางทีอ่ะเขาอาจจะเสียชีวิตก่อนเพราะว่าเบสจากโซดาไฟระดับสิบสามหรืออะไรก็ช่างที่เบสแรงขนาดนั้นใส่ลงไปกับผนังกระเพาะพังหมดเลยนะ
อืม
จะเป็นอันตรายต่อร่างกายมากมันจึงเป็นทฤษฎีที่คุณจะพยายามยังไงก็แล้วแต่ที่จะเกิด saponification ในร่างกายมนุษย์เป็นเรื่องที่มันเป็นไปไม่ได้
อืม
นะแต่ถ้าเกิดจะเอาจะไถไปให้ได้เราจะไถไปให้ได้อยากลองมาก คุณกินน้ำมันมะกอกเข้าไป พอคุณกินน้ำมันมะกอกเข้าไปน้ำมันมะกอกย่อยผ่านกระเพาะแล้ว คุณจับเวลาได้เลยโดยประมาณมันจะย่อยอยู่ในกระเพาะอยู่หนึ่งชั่วโมงส่วนไขมันส่วนนี้ เวลาผ่านไปหนึ่งชั่วโมงมันจะผ่านกระเพาะย่อยเสร็จแล้วลงสู่ลำไส้เล็กดูโอดีนัม จังหวะนั้นคุณต้องเขียน anatomy ให้ดีแล้วผสมน้ำโซดาไฟเข้มข้นเนี่ยฉีดทะลุผ่านผนังหน้าท้องเสียบทะลุเข้าไปให้ถึงจุดปะทะจุดนั้นแล้วปล่อยโซดาไฟเข้าไป เพื่อที่ไม่ให้พ้น pathway ของกระเพาะ
อืม
แล้วให้สะเทือนกันตรงนั้น อันนี้เป็นแค่ความคิด แต่ถ้าความเป็นจริงเราไม่รู้ว่าถ้าทำอย่างนี้ลำไส้จะพังไหมและจะมีโอกาสตายหรือเปล่า
อืม
นะครับไม่เคยมีใครทำอย่างนั้น
อืม
เพราะมันยากมากการที่จะทำให้เกิดปฏิกิริยานี้ขึ้นในในร่างกายของมนุษย์
อืม
จริงๆการทำให้เกิดข้างนอกมันง่ายสักกว่าหลายเท่า แล้วก็มีคนที่จะทดสอบการทำข้างหน้าโดยเมื่อก่อนมีอาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์ ในยุคนั้นมีการโจมตีล้างพิษตับเยอะมาก
อืม
แล้วอาจารย์ปานเทพออกมาพิสูจน์ทุกอย่างที่มีคนสงสัยในยุคนั้น โดยการเอาน้ำมันมะกอกผสมกับแมกนีเซียมซัลเฟต นะครับผสมกับอะไรทุกอย่างที่กินตรงนั้นแล้วรอปฏิกิริยาให้เกิด saponification ขึ้นสรุปแล้วมันไม่เกิดจะรอกี่สัปดาห์มันก็ไม่เกิด
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าทุกอย่างมันได้จริงๆมันถูกต้องจริงๆมันต้องเกิดอย่างรวดเร็วครับ saponification ไม่นานขนาดนั้น อ่าอันนี้ก็คือในกลไกทางวิทยาศาสตร์ถ้าเราจะบอกว่ามันคือการสร้างสบู่
อืม
คุณต้องอธิบายวิทยาศาสตร์ให้มากกว่านี้สำหรับคนที่จะพูดเรื่องนี้คุณต้องทำการบ้านมากกว่านี้
อืม
คุณต้องพูดในกฎเกณฑ์ทางวิทยาศาสตร์แต่เมื่อไหร่ที่ถ้าผู้เชี่ยวชาญพูดขึ้นมาเฉยๆแค่หัวข้อว่านั่นคือการปั้นก้อนสบู่ อาชัยเชื่อว่าคนที่รับฟังเขาไม่ได้มีความรู้เรื่อง saponification number
อืม
เขาไม่สามารถที่จะแยกแยะได้เพียงแต่ว่าถ้าผู้เชี่ยวชาญพูดอย่างนี้เขาก็พร้อมที่จะเชื่อทันที การโจมตีล้างพิษตับนี่พูดกันตรงๆใช้แค่เรื่องการปั้นก้อนสบู่ก็ทุบวงการล้างพิษตับแตกไปเลยนะคือไปไม่รอดเลยนะเพราะอะไร
อื ม ค่ะ
เพราะคนส่วนใหญ่รับข้อมูลส่วนนี้แล้วไม่มีการที่จะ หาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ว่ามันจริงหรือเปล่ากับสิ่งที่พูด
อืม
เมื่อไหร่ที่พูดอะไรออกมาแม้กระทั่งผู้เชี่ยวชาญพูดออกมา ถ้าเกิดว่าเขาพูดด้วยทัศนคติ แต่ไม่ใช่เป็นหลักการทาง scientific สุดท้ายอ่ะ มันก็ถือว่ายังไม่ได้เป็นคำพูดที่เป็นที่สุด
อืม
ยกเว้นเขาจะมีการพิสูจน์จริง นะโดยการที่ทำงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์เอาคนมาทำล้างพิษตับตามอย่างนี้จริงๆแล้วตรวจเอาของเสียออกมาจริงแล้วก็พบว่าก้อนไขมันพวกนี้ที่ออกมาเป็น saponification จริงๆเป็นก้อนสบู่จริงละลายน้ำจริง ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาทำอย่างนั้นเขาจะล้มล้างพิษตับไปได้นานแล้วแต่ทุกวันนี้ทำไมล้างพิษตับตีกันมาเท่าไหร่แล้วตีไม่แตก นะเพราะมันยังไม่สามารถเอากันให้ยันจำนนกันในทางวิทยาศาสตร์ได้
อืม
นะครับเพียงแต่ว่าใช้แค่หัวข้อจั่วเอาไว้แต่มันก็มากพอที่จะทำให้คนที่ยังไม่เข้าใจพร้อมที่จะบอกว่าเออมันเป็นเรื่องหลอกลวงทันที
อื
ตอนนี้คือเป็นอย่างนี้ครับล้างพิษตับคือบ้านเราเป็นอย่างนี้
อืม
อ่าครับ
ค่ะทีเนี้ยค่ะพี่อาชัยเมื่อกี้ชัดเจนว่าสบู่เนี่ยปกติถ้าเราเอามาถูสบู่มันก็จะค่อยๆลดลดลดลงไปละลายน้ำออกไป
คุณสมบัติต้องละลายน้ำนั่นคือสมบัติ
อืม แต่ถ้าเกิดเป็นนิ่วมันจะไม่ละลายน้ำ
ถ้าเป็นก้อนไขมันทุกรูปแบบตกตะกอนในรูปแบบที่ไม่ใช่สไตล์ของสบู่ไม่มีทางละลายน้ำง่ายๆแล้วครับเพราะไขมันคุณสมบัติไม่ละลายน้ำ
อืม ค่ะอืมอันนี้ก็คือเห็นชัดเจนว่าคุณสมบัติมันแตกต่างกัน
อ่า ใช่ แล้วยาดาลองคิดดูสิถ้าปฏิกิริยานี้เกิดขึ้นง่ายในร่างกายเราจริงอ่ะ
อืม
ยาดาว่าอันตรายไหมเวลาเรากินอาหารกลุ่มไขมันเข้าไปอ่ะ
อืม
เราก็ลำไส้เราอุดตันหมดเลยนะมันก็เกิดสบู่ก้อนเต็มลำไส้เราเต็มไปหมดเลยทางเดินอาหารเราถูกอุดตันไปหมดเลยใช่ไหมทำไมไขมันจริงๆแล้วมันไม่ได้ไปแข็งง่ายๆในร่างกายอย่างนั้นนะแต่การที่ไขมันมันจะขึ้นรูปมาเป็นก้อนได้มันเกิดขึ้นในระบบน้ำดี
อืม อืม
มันไม่เกิดในระบบทางเดินอาหาร
อืม
แต่ตอนนี้มีมีผู้เชี่ยวชาญบางท่านอาจจะบอกมันเกิดจากการปั้นในทางเดินอาหารลงมาเลยแหละ
อืม
อ่าถ้ามันปั้นได้ง่ายอย่างนั้นจริงๆอ่ะจริงๆแล้วอาหารไขมันจะเป็นอาหารที่อันตรายที่สุดเลยนะกินเข้าไปแล้วถ้าเกิดเบสกินอะไรเป็นเบสเข้าไปในร่างกายสักหน่อยถ้ามันง่ายอย่างนั้นเนี่ยโอ้โหเป็นสบู่เต็มลำไส้กันไปหมดแล้วสิพองานเลี้ยงทีหนึ่งกินขนมเค้กทีหนึ่งหน้าเค้กตั้งกี่ปอนด์อัดเข้าไปอ่ะไขมันทั้งนั้นนะ
อืม อืม
เฮ้ยทำไมเราไม่เคยขี้เป็นก้อนสบู่ออกมาเลย
อืม
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่าถ้าเกิดว่าคุณจะใช้ทฤษฎีนี้ว่าอย่างนี้เนี่ยทุกอย่างที่กินเข้าไปไขมันแล้วถ้ามีเบสเข้าไปเกี่ยวข้อง
อืม
คุณมีสิทธิ์ที่จะเกิดสบู่ทุกคนแหละทั้งนั้นอ่ะ
อืม
อ่าแต่สบู่ก็ไม่เคยเกิดขึ้นในร่างกายใคร
อืม
ใช่ไหมเออ
ค่ะโอ้โหสุดยอดค่ะพี่อาชัย